ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพระราชาผู้มีปัญญา ทรงครองราชย์ด้วยความยุติธรรมและเมตตา แต่มีมหิลามุขเป็นอำมาตย์ใกล้ชิด ซึ่งเป็นคนพาล ปลิ้นปล้อน และชอบยุยง มหิลามุขมักกระซิบใกล้พระกรรณว่า ขุนนางผู้นั้นคิดร้ายต่อพระองค์ ประชาชนเริ่มไม่พอใจแล้ว ควรลงโทษก่อนจะสายเกินไป พระราชาทรงเชื่อในตอนแรก จึงลงโทษผู้บริสุทธิ์หลายคนตามคำยุของมหิลามุข ราชสำนักเริ่มวุ่นวาย ประชาชนเริ่มหวาดกลัว วันหนึ่ง พระราชาเสด็จออกตรวจเมือง ทรงเห็นประชาชนหลบสายตาไม่กล้าสบพระพักตร์ ขุนนางผู้ซื่อสัตย์ถูกเนรเทศโดยไม่มีเหตุผล พระราชาทรงครุ่นคิด และตรัสกับมหิลามุขว่า เหตุร้ายทั้งหลายเกิดจากคำพูดของเจ้า คนพาลอยู่ใกล้ย่อมนำภัยมาให้ เหมือนงูพิษที่ซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ แม้ไม่กัดวันนี้ก็อาจกัดวันหน้า พระราชาทรงปลดมหิลามุขออกจากตำแหน่ง และตั้งอำมาตย์ใหม่ที่มีธรรมะและปัญญา บ้านเมืองกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง คติธรรม คบคนพาลย่อมพาไปสู่ความเสื่อม แม้ตนเองจะเป็นคนดี คนพาลย่อมยุยงให้เกิดความแตกแยก เพื่อประโยชน์ของตนเอง ผู้มีปัญญาย่อมรู้ทัน และกล้าตัดสิ่งที่เป็นภัยแม้เคยใกล้ชิด การเลือกคบคน คือการเลือกเส้นทางชีวิตของตนเอง